ผมจะให้ ทุกท่านนะครับได้ฟังเพลงหายาก สุดหายากของสยามหรือของประเทศไทยคือเพลงสรรเสริญพระบารมีที่บันทึกอยู่บนแผ่นปาเต๊ะร่องกลับทางหรือ Center Start Disc ในระบบการบันทึกเสียงแบบ Vertical และ เป็นของตาตาอ่าอันนี้ของตากระต่ายคุณตองเง็กชวนนะครับก็เป็นการบันทึกเพลงสรรเสริญพระบารมีเหมือนกันนะครับเป็นการสรรเสริญเป็นการเล่นเพลงสรรเสริญพระบารมีเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบ Lateral Cut Disc นะครับหรือว่าเป็นแบบ Zigzag อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไข ลานตัวนี้หน่อยนะครับ ขั้นต้นเลยก็คือนี่ครับ เอาแผ่นลงนะครับ อ่า อ่านะครับ ครับที่เห็นนี่ก็คือตัวอย่างของ เอ่อกระบวนการบันทึกเสียงแบบ Vertical Cut Disc บนแผ่นปาเต้เรคคอร์ดเพลงสรรเสริญพระบารมีสมัยรัชกาลที่ห้านะครับก็คือว่าทำที่โรงงาน Forest ในเบลเยียมนะครับโดยปาเต้บริษัทปาเต้นะครับครับคราวนี้ ผมจะมาเล่นแผ่นที่บันทึกเสียงด้วยกระบวนการที่เรียกว่า Zigzag หรือว่า Lateral Record นะครับซึ่งผู้ที่คิดค้นกระบวนการนี้คนแรกเลยก็คือ อีมิล ไบเลเนอร์ เจ้าของ จี ที Pre-Doc นะครับหรือว่า Gramophone and Typewriter ปรีด็อกนะครับแล้วก็ต่อมาก็กลายเป็น His Master Voice แต่ว่าแผ่นที่อยู่บนนี้คือแผ่นของนายตองเง็กชวนครับแล้วก็เครื่องเล่นหีบเสียงตัวนี้ก็เป็นของตองเง็กชวนเหมือนกันพูดง่ายๆว่าจับมาเป็นเซตเลยนะครับคู่นี้ก็จัดเป็นเซตนะครับด้านหน้าจะเห็นโลโก้ Discobolus อย่างที่ผมเคยอธิบายไปคลิปหนึ่งแล้วว่าโลโก้ Discobolus หรือว่าเทพเจ้ากรีกขว้างแผ่นเสียงโดยขว้างแผ่นเสียงออกไปจากตัวเนี่ยเป็นโลโก้ที่ขึ้นชื่อมากของปาเต้มีมาก่อนไก่แดงนะครับตัวนี้อยู่ข้างหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นแผ่นเสียงอันนี้คือจานเสียงหรือแผ่นเสียงปาเต้นะครับแล้วก็เครื่องก็เป็นเครื่องปาเต้ของแท้เลยเช่นกันครับด้านนี้แผ่นของตองเอ็กชวนเครื่องก็ตองเอ็กชวนของแท้เหมือนกันนะครับ